พี่เซมินได้อะไรมาครับเนี่ยอย่างดีเลย
นี่เป็นเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ไร้สายนะคะ นี่มาพร้อมบาร์สิบสองนิ้วเลยนะคะ
โอ้โห บาร์สิบสองนิ้วอย่างดีเลยนะ
ใช่ใช้งานดีเลยนะคะนี่
ใช้งานแล้วใช้งานดีใช้งานจริงจะมาบอกต่อดูร่องรอยการใช้งานนะ
ใช่ ใช่
ตัวนี้มอเตอร์เป็น brushless แล้วนะทำให้การตัดนะไม่ร้อนนะไม่มีความร้อนสะสมนะดูความเสียงเครื่องนุ่มๆเลย
ใช่แล้วนะคะ ใช่
แล้วยิ่งที่ใช้ที่เลื่อยนะใหญ่ ๆ แบบนี้นะ
อืม
บวกกับมอเตอร์ดีๆนะทำให้ความร้อนไม่สะสมนี่ดูร่องรอยการใช้งานนะเปื้อนเปิดขนาดนี้นะอย่างดีเลย
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
นะตัวนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาให้ตัดตรงๆได้นะตัดเอียงๆได้เหมือนเลื่อยโซ่แบตเตอรี่หรือเหมือนเลื่อยโซ่ยนต์เลยแล้วแบตเตอรี่จะให้มาก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะไปเลือกเอา
ใช่แล้วนะคะนี่ นี่ หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนแล้วแต่เลยนะคะใช่
ราคาขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ เอาตามงบแล้วกันนะ ตัวนี้มีสถานะบอกนะแบตเตอรี่ทำให้เรารู้ได้ว่าแบตเตอรี่จะหมดไม่หมดตอนไหนอย่างไรนะครับ
ใช่
ตัวนี้มี safety กันกาด
ใช่แล้วนะคะนี่กัดกัดมาให้อย่างดีเลยนะคะนี่
มาให้อย่างดีเลยปรับตั้งตึงหย่อนโซ่
ตั้งตึงยอโซ่ปรับ
คลายน็อตสองตัว แต่ก็ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็
ใช่แล้วนะคะ มีช่องเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ด้วยนะคะ
เลี้ยงโซ่แบบนี้ดีๆมาให้เลยทำให้
ใช่การตัดดีตัดง่ายตัดลื่นตัดไม่สะดุดนะคะนี่
โอ้โห โดยรวมน่าใช้งานของดีเลยแหละนะ
ใช่แล้วนะคะนี่แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ